สวัสดีครับ ช่อง JK.PT Channel กลับมาอีกครั้งนะครับ สวัสดีปีใหม่ 2525 นะครับ 2 ไม่ใช่ 2025 เลย 2 พุทธศักราช 2518 นะครับ กลับมาพบกับช่อง JK.PT Channel นะครับ หายไป 10 นัด 10 วีคเลยมั้งครับ หายไปนานเลยครับ เพราะว่าวิดีโอล่าสุดวีคที่ 12 นะครับ แต่ปัจจุบันเราอยู่ที่วีค 23 แล้วครับ <laughs> ไปไกลนะครับ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับจะลองปีใหม่นานไปหน่อยครับ หายไป 2 เดือน ได้ไหมนะเกือบ 2 เดือนนะครับ 10 นัด ก็ดีครับ ไม่ได้จัดตัวไปบ้างนะครับ แต่ไม่ได้มาไลฟ์นะครับ แต่ว่าถ้าเห็นตรงนี้ครับ free transfer 5 เลยครับ ผมเลยว่าวันนี้ต้องมาจัดสักหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้จะมีเตะนะครับ มีเตะนะครับ4 ทุ่มเมืองไทยนะครับ หรือผมอยู่อินเดียนะครับ ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ 2 ทุ่มครึ่งอินเดียหรือประมาณ 4 ทุ่มเมืองไทยนะครับ ก็จะมีบอร์นมัธนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับไบรตันเอเวอร์ตันนะครับลิเวอร์พูลพบกับอิปสวิชนะครับพวกนี้ต้องดูนะครับ ผมแฟนลิเวอร์พูลนะครับบอกไว้ก่อน <laughs> แล้วก็เซาท์แฮมป์ตันพบนิวคาสเซิลนะครับ ไม่รู้จะรอดไหมน่าจะรอดนะวูฟพบอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็คู่ดึกแมนซิตี้โอ้บิ๊กแมตช์อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ แต่ว่าเมืองไทยนี่ก็น่าจะประมาณตีหนึ่งเที่ยงคืนครึ่งนะครับ หรือว่าอินเดียบ้านผมนะครับที่ผมอยู่นะครับ ก็ประมาณ 5 ทุ่มครึ่งเอ้ย 5 ทุ่มตรงนะครับแมนซิตี้พบเชลซีนะครับ คู่นี้อาจจะเส้นทางการลุ้นแชมป์ของทั้งสองทีมนะครับ ทั้งแมนซิแล้วก็เชลซีนะครับ ส่วนวันอาทิตย์ก็จะเป็นคริสตัลพาเลซเบรนท์ฟอร์ด สเปอร์เลสเตอร์นะครับแอสตันวิลล่าพบกับเวสต์แฮม week นี้ที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นคู่นี้นะครับแมนยูเอ้ยแมนซีกับเชลซีนะครับ แล้วก็ผมว่าอีกคู่ที่น่าสนใจก็คืออ๋อเดี๋ยวนะ คืนวันอาทิตย์จะมีอีกคู่ก็คือฟูลแลมแมนยูพลาดไปได้ไง อีกคู่นี้น่าสนใจก็บอร์นมัธพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับทำไมถึงน่าสนใจนะครับ เพราะว่าอันนี้แต้ม week ที่แล้วนะ โอ้ยังได้คริสวูดนะ 55 นะครับ นี่ไม่ได้เปลี่ยนมา 5 เป็นสัก5 week ได้ไหม5 ตัว transfer ก็เป็นเพราะว่าไปดูตารางคะแนนกันสักนิดนะครับ ตารางคะแนนพรีเมียร์ปัจจุบันนะครับจ่าฝูง ยังเป็นลิเวอร์พูลนะครับ ผมหายไป10นัดก็ยังเป็นลิเวอร์พูลอยู่ ถึงจังหนาวเหมือนกันครับ ยังหนาวอยู่นะครับ ก็จ่าฝูงลิเวอร์พูลนะครับ แข่งไป 21 นัดนะครับ 15 ชนะ 15 เสมอ 5 แพ้ 1 นะครับมีบวกประตู 5ทำประตู 50 เสีย 20 นะครับ บวก 30 นะครับ เลขสวยนะครับ 50 20 30 นะครับ ก็ ประตูได้เสียบวก30นะครับ แล้วก็แต้มก็50พอดีนะครับยิงไป50ลูกมี50คะแนนนะครับชนะ15นะครับแล้วก็เสมอ5นะครับ <laughs> แพ้นัดเดียวนะครับก็คือแพ้ Nottingham Forest นะครับ มาเป็นว่าฤดูกาลนี้นะครับลิเวอร์พูลไม่สามารถเอาชนะ Nottingham Forest ได้นะครับ ในบ้านก็แพ้นะครับไปเยือนก็เสมอนะครับ อันดับ2เป็นอาร์เซนอลนะครับตามมาที่44คะแนนนะครับเตะมากแข่งมากกว่า1นัดนะครับแข่ง22นะครับคะแนน44นะครับแต้ม44คะแนนเท่ากับ Nottingham Forest อันดับ3นะครับปีนี้มาแรงนะครับ44แต้มเท่ากันนะครับประตูได้เสียอาร์เซนอลดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่า Nottingham กับไข่นี้สนุกทุกนัดแน่นอนนะครับ เพราะว่าอีกทีมที่เจอ week นี้ก็คือปอร์ตสมัตซึ่งปอร์ตมัตอยู่อันดับ7นะครับปอร์ตมัตนี่ผลงานดีนะครับนัดที่แล้วเนี่ย ชนะนิวคาสเซิลป่ะ นี่ครับไปเยือนนิวคาสเซิลชนะมา 4-1 นะครับผมว่าไม่ธรรมดานะครับต้องรู้กันนะครับว่าจะเป็นยังไง อันดับที่4เป็นเชลซีนะครับแล้วก็อันดับที่5เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ40กับ48นะครับคู่นี้จะเจอกันบ้านแมนซิตี้คืนนี้นะครับคู่ดึกนะครับน่าติดตามเช่นกันนะครับ อันดับ6เป็นนิวคาสเซิลนะครับมี38คะแนนเท่ากับแมนซิตี้นะครับแต่ว่าประตูได้เสียแมนซิตี้ดีกว่านะครับแมนซิตี้กำลังกลับมานะครับแต่ว่า ต้องมาดูนะครับว่า ล่าสุดที่ไปแพ้เปแอสเชในแชมเปี้ยนลีกมาว่านัดนี้ รับ เชลซีจะเป็นยังไงนะครับแมนซิตี้นี่ได้ข่าวว่าซื้อตัวมาใหม่มา3ตัวเลยนะครับช่วง ตลาดนักเตะเดือนมกรานะครับทีนี้ต้องมาดูว่าคืนนี้ เป๊ปเขาจะวางแผนมาเจอกับเชลซียังไงนะครับ ก็ต้องเล่นเกมรุกนะครับ ทีนี้จาก week ที่แล้วเนี่ยแมนซิตี้เนี่ยไม่ชนะ ชนะนะครับอิปสวิช 6-0 แต่ว่าเชลซีดันไปเสมอใช่ไหมชนะเหมือนกัน 3-1 ผมจำผิดนะจำ week ก่อน ก่อนหน้านั้นฟอร์มไม่ดีใช่ไหมครับเสมอกัน ทั้งเชลซีทั้งแมนซิโอเคแต่ week ที่แล้วกลับมาแล้วทั้งคู่ชนะมาทั้งคู่นะครับมีความมั่นใจนะครับเพราะฉะนั้นต้องมาดูว่า week นี้ ทีมใหญ่กับทีมใหญ่เจอกันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับถัดมาเป็นปอร์ตสมัตนะครับนิวคาสเซิลบอร์นมัธแล้วก็แอสตันวิลล่าอันดับ8อันดับ9เป็นไบรตันนะครับอันดับ10เป็น ฟูลแลมนะครับอันดับ11นะครับเป็นเบรนท์ฟอร์ดนะครับอันดับ12เป็นคริสตัลพาเลซ และแมนยูผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่ครับอันดับ13ครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับโอเคครับอาโมริมการมาของอาโมริมนะครับ ทำท่าว่าจะดีนะครับเจอลิเวอร์พูลเล่นดีมากนะครับวันนั้นเสมอลิเวอร์พูลเกือบเอาชนะลิเวอร์พูลได้เลยนะครับแต่ว่าพอไปเจอทีมอื่นนะครับดูผล week ที่แล้วก็ได้ เจอทีมอื่นเช่น week ที่แล้วไปเจอ ไม่ได้ขยี้นะครับไปแพ้ไบรตันในบ้านนะครับแต่ไบรตันนี่ว่าไม่ได้นะผมว่าไบรตันก็เป็นทีมที่ ใช้ได้นะทีมหนึ่งนะครับเป็นทีมที่ไม่ค่อยแพ้นะครับ แพ้แค่4เองนะครับถือว่า แพ้น้อยนะครับ แต่ไปเน้นที่เสมอนะครับ โอเคครับอันดับ14เป็นเวสต์แฮมอันดับ15โอ้โหสเปอร์ครับร่วงไปเยอะเลยนะครับสเปอร์อยู่อันดับที่15นะน่าจะตกต่ำ ฤดูกาลหนึ่งเลยครั้งหนึ่งในฤดูกาลในประวัติศาสตร์เลยหรือเปล่าครับอยู่ท้ายๆตารางแล้วนะครับทีนี้ต้องดูว่า ผู้จัดการทีมนะครับของสเปอร์จะรอดหรือเปล่านะครับจะได้อยู่ต่อหรือเปล่า โอ้โหนี่สถิติแพ้4 3นัดรวดเสมอ5นัดนี่แพ้ใน4ใน5เลยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ <laughs> โอเคครับ ไปดู ถัดไปนะครับเป็นเอเวอร์ตัน16 17เป็นวูฟนะครับส่วน3อันดับท้ายเป็นอิฟสวิตทาวน์เลสเตอร์ซิตี้และก็เซาท์แฮมป์ตันที่ ชนะใครได้แค่ทีมเดียวทีมอะไรแพ้เซาท์แฮมป์ตันฤดูกาลนี้ครับน่าสนใจนะครับ <laughs> อยากรู้ไหมครับ <laughs> อยากรู้แต่ต้องไปไล่ดูแล้ว ต้องเป็นทีมที่ไม่ธรรมดานะครับ ทีมที่ชนะ ทีมที่เซาท์แฮมป์ตันชนะมาได้นี่ผมเดาว่าน่าจะเป็นต้นฤดูกาลหรือเปล่านะ เพราะว่าเหมือนทีมแจกแต้มเลยนะเซาท์แฮมป์ตันนี่ โอ้โหไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาหลายรอบแล้วนะไม่ธรรมดา ก็แพ้ทุกนัดนะ คือไม่มีนัดไหนที่ไม่แพ้นะคือตกชั้นแน่นอนนะครับมีเสมอฟูแล่มนะครับ แจกทีมแจกแต้มนั่นเองนะเซาท์แฮมป์ตันดูไปแล้วคือโอ้โหนี่แพ้ 5-0 เห็นไหม ก็คือมาเล่นเซาท์แฮมป์ตันนี่คือต้องได้แต้มกลับไปนะ นี่ก็แพ้ตันวิลล่าเห็นไหมครับ แพ้เชลซี โอ้โหเสมอไบรตันโอ้โหไบรตันชนะไม่ได้นะเนี่ย แล้วก็ โอ้โหแต่เกือบจะเสมอลิเวอร์พูลด้วยนะเนี่ย แพ้วูฟ โอเค นี่ไงครับมีทีมชนะเซาท์แฮมป์ตันชนะเอเวอร์ตันนะครับ week ประมาณ week ที่10โอเคครับเจอแล้ว อันนี้ก็คืออยากรู้เฉยๆนะครับไม่มีอะไร ก็เป็นเอเวอร์ตันนะเอเวอร์ตันก็ไม่ได้ดีกว่าเท่าไหร่นะครับอยู่อันดับที่16นะครับแต่ว่าชนะไป4แพ้9นะครับ เหมือนจะโดนตัดแต้มไปด้วยป่ะฤดูกาลนี้บอกว่ากูงงๆมึนๆ4 3 12อ๋อไม่ใช่น่าจะการที่แล้ว โอเค ผมมึนหน่อยนะครับโอเคมาจัดตัวเลยแล้วครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวยาวไปนี่กี่นาทีแล้ววะ ผม เอาเหมือนเดิมนะ แต่ผมเปลี่ยนได้5ตัวเลยนี่ก็เหมือนใช้ wild card เลยนะ ผมยังไม่ได้ใช้ wild card ของปีใหม่นะครับ แล้วก็มี free hit อยู่ triple กัปตันใช้ยาง น่าจะยังรู้ใช้ไปแล้ววะจำไม่ได้ ผมเอา ไอ้ซาก้าออกไปก่อนนะโหไปตั้งแต่ซาก้ายังไม่เจ็บนะครับ ไม่ได้จัดนานนะครับ2เดือน กลับมาที่มีนาเลย เพราะฉะนั้น เอาออกไปก่อน1คนนะครับ อีกคนหนึ่งโอ้โห มีฮาแวร์ดด้วยตัว <laughs> กองหน้า โอเค สมิธโล ต้องกลับมาดูว่า ตอนนี้ จะเล่นยังไง หมายถึงว่า วีคนี้ <laughs> จะเอา ทีมไหนดีใช่ไหมโอเค ลิเวอร์พูลเจออิปสวิชน่าจะง่าย คือทีมที่เจอเซาท์แฮมป์ตันชนะนิวคาสเซิลต้องเอานิวคาสเซิลมานะ มีเราดูตารางอาร์เซนอลก็ยังต้องมีนะครับ แมนซิตี้ก็ขาดไม่ได้นะครับ <laughs> ทีมอื่นยังไม่เท่าไหร่นะครับ ผมว่าหลักๆก็มีแมนซิตี้มีเชลซี มีอาร์เซนอลนะครับ ทีมหัวตาราง แต่ผมไม่เอาลิเวอร์พูลนะ <laughs> แล้วก็นิวคาสเซิลฟอเรสต์บอร์นมัธนี่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เอาจริงๆก็คือ5 5 5 6 อันดับบนนะรวมไปถึงบอร์นมัธอีกทีมหนึ่งนิวคาสเซิล ผมขอ อะไรนะกองหน้านิวเดี๋ยวไปเรียกเลยนิวคาสเซิล ดูว่าจะเอาใครดีในนิวคาสเซิลนะครับ เพราะนิวคาสเซิลเจออะไรครับ เจอหมูครับ หมูอะไรครับหมูอูด <laughs> นิวคาสเซิลเจอเซาท์แฮมป์ตันใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันแต่ว่าน่าจะยิง แน่ๆ อ๋อเขาอยู่ในเส้นทางแชมเปี้ยนลีกอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้านิวคาสเซิลชนะแมนซิตี้เสมอนะครับนิวคาสเซิลก็แซงขึ้นไปเลยนะครับ แซงนี่คือแซงแมนซิตี้ขึ้นไปอยู่ที่5นะ แต่เชลซีก็ถ้าเชลซีแพ้ ก็ต้องดูอีกทีนะครับ ถ้าประตูได้เสียดีก็อาจจะแซงขึ้นมาเป็นที่4ได้เลยนะครับ อยู่ที่ว่ายิงเยอะหรือเปล่านะครับนัดนี้ ผมเปลี่ยนได้5ตัว ผมขอเอา ซิล เบอร์นาโตซิลวาไม่น่าจะได้ยิง กองหลังก็ไม่ work นะครับ แต่ละตัวนี้เลือกมาอะไรทั้งนั้น 4แล้ว โอเค 5เฮ้ย ไบตันเอาไว้ก็ได้นะ กลับมา restore ก่อน89 48ก็ต้องเอากอร์ดอนว่าครับ add กอร์ดอนไปหน่อยสิ กอร์ดอนไปหน่อยลูก add ไปครับ กองหน้าก็ต้องเอาไอซากอีซากนะครับ อีซากครับเฮ้ย เอ้ย ไม่ได้เอาออกอ่ะอ๋อ ออกใครวะ ฮาแวร์ดฮาแวร์ดฮาแวร์ดเจออะไรครับเจอวูฟ ฮาแวร์ดผม อาร์เซนอลนี้ก็เลือกยากนะว่าจะเอาใคร ตังค์เหลือเท่าไหร่ก่อนเดี๋ยวอ๋อ20โอเค วิซ่าไอตัวนี้มันอยู่ทีมอะไรวะอ๋อเป็นฟอร์ด เบนฟอร์ดเจออะไรวะเบนฟอร์ดอยู่ที่11เบนฟอร์ดเจอ คริสตัลพาเลซไปเยือน เอาเบนฟอร์ดออกนะครับแล้วก็เอา ไออีซักเข้าไปนะครับ เหลือตังอยู่ เท่าไหร่ครับ17 17 5 35โอเค ได้อยู่ได้อยู่ โอเคจะเอาบูโน่มันร้ายอ่ะไม่ชอบครับไม่เอาแล้วกัน <laughs> เปลี่ยนทีมเปลี่ยนทีมอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอล ทีมลุ้นแชมป์นะครับทีมลุ้นแชมป์หน่อยครับ มุ่งมั่น จริงจังนะครับ ทอศาสตร์ทอศาสตร์ก็โอเคนะหรือไม่ก็โอเดนการ์ดแพงไปมากวะ ทอศาสตร์หรือไม่ก็ไรโทศาสตร์น่าจะถูกกว่าเอาโทศาสตร์ไป นี่อาร์เซนอล3เลยนะ ต้องยิงสักตัววะ กองหลัง กองหลังแน่นต้องนิวคาสไอ้ฟอเรส แต่ฟอเรสเจอปอร์ตมัดนะนัดนี้ นอตติงแฮมฟอเรส ผมมีในประตูฟอเรสแล้วมีกองหน้าฟอเรสต่อกองหลังอีกคนหนึ่ง ไอหน้าเนี่ยตัวนี้ใช้ได้นะครับ จริงเหมือนเขาเลยนะ <laughs> ตัวหนึ่งเหลือ 5.3 5.3 ซื้อใครได้บ้างฮะ เหลือทีมอะไรที่ยังไม่มีเชลซีมีปาเมอร์แล้ว แมนซิ แมนซิไอ้นี่มันได้ลงเปล่าวะ กาดิโอลงอยู่นะนัดที่แล้วลงไหม ได้6แต้มลงอยู่ลงอยู่90ด้วยโอเคลงตลอด ไอ้นี่ได้ลงเปล่าวิลแมน ได้ลงแต่ไม่ค่อยมีแต้ม ไบรตันเดี๋ยวเจออะไรวะ ไบรตันเจอเอเวอร์ตัน โอเค ใครครับ คือเอาปอดมาสักตัวไหมขอดูปอดมัดที่ใครเด่นเด่น เด่นเด่นดังดัง ของหลังปอดมัดเหรอ เอออ๋อใครบทนี่ใครบทสมิธโลฟูลแลมเอ้ยเจออะไรวะเจอแมนยู ว้าวว้าวว้าวเลย เป็นในบ้าน มาร์ติเนลลี่ มันมีลางสังหรณ์ว่า ไอ้ไคลเวิร์ดมันจะยิง <laughs> จัสตินไคลเวิร์ด กองหลังอีกสักคนทีมที่เสียประตูน้อยนะครับ ก็มีลิเวอร์พูลนะครับ ฟอเรสต์อาร์เซนอลนะครับ อาร์เซนอลเราครบแล้ว22 21เนี่ยฮะ ทีมไหน22 21 26 26ก็นิวคาสเซิล นิวคาสเซิลกองหลังเหรอ ครบยังวะ เดี๋ยวนะ นิวคาสเซิล สักตัวนะฮะ ฮอ โอเค เต็มสูบเหลือ 0.2 เอาแล้วไม่ต้องคิดเยอะนะครับ make transfer เลยครับ ไม่เสียแต้มด้วยนะครับเปลี่ยน5ตัว ตึ๊ดๆเนี่ยครับเดี๋ยววันนี้ละเกม23เนี่ยจะหมดเวลาแล้ว confirm ฟุตบอลจะเตะคืนนี้2 ทุ่มหรือ4 ทุ่มเมืองไทยนะครับ2 ทุ่มครึ่งที่นี่ โอเคนะครับผมก็ผู้รักษาประตูผมไม่เอาซานเชสเพราะมันเจอแมนซิตี้ผมก็เอาผู้รักษาประตูเป็น ของฟอเรสต์นะครับเซล กองหลังผมเอา เอลนากวาดิโอเปโดปอโต เอาฮอดีกว่านะ เอาฮอไปแทนเอลนานะครับ ไอ้กวาดิโออาจจะยิงก็ได้นะเชลซีโอเค เอาฮอไปแทนนะครับ กองกลางสมิธโรทอซาร์ กอร์ดอนปาเมอร์โอ้โหมาติเนลลี่ ตัวเด็ดทั้งนั้นเลยนะ <laughs> ผมว่าฮาแวร์อาจจะไม่ได้ยิงนะผมหา ไออิสักไปแทน แต่วูดนี่แม่งว่ามันยิงทุกนัด <laughs> วูดดูดิ เล่นเกมเยือนนะ นัดที่แล้ว12เห็นไหมเล่นในบ้าน มันยิงทุกนัดเห็นไหม8 8 8 12เกมเยือนเนี่ยไม่ค่อยก็ยิงนะ โกโกโกนี่มันยิงกี่ลูกแล้ววะเนี่ย ยิงเยอะอยู่นะคริสวูดโอเค เพราะวูดคู่อิสักเนี่ยนะครับแล้วก็สำรองผมก็ กองกลางสมิธโลโทซา กอร์ดอนปาเมอร์มาติเนลลี่นี่เอาครบเลยนะอาร์เซนอลนำทีม2คนกองหน้าผมใช้ คริสวูดกับ อีซักอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับ ไอคนนี้มันมาจากสแกนดิเนเวียสักประเทศเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ฟินแลนด์นอร์เวย์ ถ้าใครรู้บอกหน่อยนะฟินแลนด์นอร์เวย์หรือ อะไรวะตรงนั้น สวีเดน ฟินแลนด์ มีประเทศอะไรวะสวีเดน ฟินแลนด์ นอร์เวย์ครบแล้ว3ประเทศ ผมเดาว่าสวีเดนนะ <laughs> จริงๆหาได้นะ แต่ขี้เกียจหา <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ อ่ะ ใครกัปตันดีอะ save ก่อน กินน้ำแป๊บ โอเค ผมว่านัดนี้ผมก็ให้ไอซากนี่แหละ อีซากนี่แหละครับ เป็นกัปตัน ไม่กัปตันเลย กอร์ดอนก็น่าจะยิงนะ ไปเยือนเขาสักอันเป็นรองกัปตันไป พาฉีกไหม ไม่เอาคนอื่นเลย ปาเมอร์จะยิงทีมเก่าไหมครับ วิเคราะห์หน่อยคืนนี้ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำรองก็ซันเชส ฮาวาร์ด เวลแมน อีน่า ไฮน่า อ่านว่าอะไรไม่รู้ ประมาณนี้นะ ผมเอาไว้หน้าขึ้นมาก่อน แล้วก็ save นะครับ โอเค เลย10นาทีแล้วมั้งเนี่ย โอเค ขอให้มีความสุขสนุกกับการดูบอลคืนนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ช่องก็ ไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ คนดู ไม่ถึง100นะครับ ก็ขอบคุณที่แวะหลงเข้ามาดูนะครับ ดูจบหรือไม่จบไม่รู้นะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่ Subscribe ช่องก็ฝาก Subscribe ช่องหน่อยนะกันนะครับ สำหรับวีคนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้า ไม่ขี้เกียจนะครับ วีคหน้าก็จะมาทำต่อนะครับ อันนี้วีคที่ 23 นะครับ เรามาดูกันว่าปีนี้ ลิเวอร์พูลจะได้ลุ้นแชมป์หรือเปล่านะครับ จะได้ ไม่ใช่จะได้ลุ้นแชมป์นี่ <laughs> ตอนนี้กำลังลุ้นแชมป์อยู่ จะได้แชมป์หรือเปล่านะครับ แล้วมาดูกันครับ ถ้าลิเวอร์พูลได้แชมป์นะครับ ผมจะ มีอะไรเซอร์ไพรส์บางอย่างนะครับ ขอไม่บอกตอนนี้นะครับ ขอให้ใกล้ก่อนนะครับ สำหรับวีคนี้ก็จบประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ